เอ้ยเช้าจังเลย สวัสดีครับ ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่มีฟอง Channel นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาลองยืมเงิน True Money Wallet ดูนะครับ ซึ่ง True Money Wallet เนี่ยบอกว่ามีหัวข้อหนึ่งในแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถยืมเงินของเราได้ถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันว่ามันสามารถยืมได้จริงไหมแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องมีฟอง Channel กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ซึ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ แล้วก็คุณจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่ผมหามาให้ทุกคนนะครับ โดยที่ทุกคนไม่ต้องหาเลยนะฮะรอเสพข้อมูลอยู่ที่หน้าจออย่างเดียวเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีที่ผมหามาแบบคือถูกกฎหมายแน่นอน แล้วก็เป็นโปรที่ทางค่ายเขาแจกเองนะเดี๋ยวผมจะมาฝากทุกคนนะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องมีแอป True Money Wallet ก่อนนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของคุณเนี่ยนะฮะคุณจะต้องมีก่อนไปดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยเลยมีทั้ง App Store และ Play Store นะครับทุกคนเมื่อมีแอปพลิเคชัน True Money Wallet แล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าใน True Money Wallet เนี่ยมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นนะครับที่มีหัวข้อ Pay Later นะฮะซึ่ง Pay Later ตัวนี้แหละคือปัจจัยสำคัญในวันนี้ของเราคือเราจะต้องใช้ Pay Later ตัวนี้เนี่ยในการสมัครเพื่อที่จะรับสิทธิ์นะฮะได้เงินจาก True Money Wallet นะฮะแล้วแต่คนอาจจะไม่เท่ากันนะฮะ แต่ที่เห็นคือวงเงิน 10,000 บาทเลยนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับไป โหลดแอป True Money Wallet มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปทำการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งคุณสามารถยืนยันตัวตนที่ไหนก็ได้นะครับ เช่นที่ตู้ของ True ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจก็ไปยืนยันนู่นเลยนะครับที่ ศูนย์ True นะครับเขามีบริการให้ยืนยันแป๊บเดียวบัตรประชาชนใบเดียวก็ยืนยันได้ไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนก็ในขณะที่ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราไปกัน เมื่อเปิดเข้าไปที่แอป True Wallet นะครับ ทุกคนจะไม่มีนะครับบางคนจะไม่มีไอตัวของ Pay Later นะครับซึ่งของผมก็ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะ คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างของผมน่าจะเป็นลิงก์ของ True Wallet นะไม่ต้องกลัวผมจะแทรกสอดแทรก ลิงก์อะไรลงไปนะครับเป็นลิงก์ของแอป True Wallet โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ลิงก์นี้ผมก็ได้มาจากกลุ่มอื่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งกดเข้าไปปั๊บมันจะเด้งไปที่หน้าสมัครเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหน้าสมัครหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ ทุกคน แล้วมันจะมีแบบวงเงินเงื่อนไขต่างๆ คือเขาจะบอกไว้นะคร่าวๆให้เรานะครับ พอเราเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับ ให้เรา เข้าไปที่การกรอกข้อมูลนะฮะซึ่งการกรอกข้อมูลก็จะมีการกรอกตั้งแต่บ้านเลขที่อะไรนะฮะก็เราก็ใส่ลงไปซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมแนะนำให้ใส่เป็นข้อมูลจริงนะไปเดี๋ยวผมทำการกรอกก่อนนะครับ ตัดภาพมานะครับเมื่อเรากรอกทุกอย่างเสร็จนะครับ เราจะได้รหัส OTP นะครับ ซึ่งรหัส OTP ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน เมลของเราที่เรากรอกไปตอนแรกนะครับ คือมันจะมีช่องให้กรอกอีเมลตอนแรกใช่ไหมเราใส่อีเมลเข้าไปนะครับ เมื่อใส่อีเมลเข้าไปแล้วเราก็ดำเนินการนะครับ ไปรอเอารหัส OTP มาซึ่งอยู่ในเมลที่เราใส่ไปนะทุกคนต้องเป็นเมลจริงๆนะคุณจะใส่เมลปลอมๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้รหัส OTP นะเอารหัส OTP มากรอกปุ๊บนะครับ แล้วหน้าสัญญาจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณตอบตกลงไป ซึ่งในสัญญานั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะฮะเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทั่วไปที่ทางบัตรเครดิตเขาออกให้นะครับ ซึ่งก็กดไปเลยแล้วถ้าอยากรู้นะครับ ก็กดไปกดไปกดไปนะฮะ แล้วก็รอข้อความนะครับ จะมีข้อความตอบกลับมานะครับ รออาจจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นะก็ไม่นานมากนะครับทุกคนหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้อ้าวมาเฉยนะครับโอเคครับข้อความมาแล้วนะครับ คือข้อความถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะฮะนั่นก็อาจจะเป็นเพราะผมเนี่ยมีบัตรเครดิตอยู่หลายใบอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดผมมีบัตรเครดิตหลายใบเนี่ย จะไม่สามารถที่จะมีกำลังในการส่งเงินหรือผ่อนเงินคืนเขาได้เขาก็จะไม่เปิดวงเงินตรงนี้ให้นะครับ ทุกคนก็ส่วนใครที่ผ่านนะครับ หรือว่าวงเงินผ่านบัตรเครดิตผ่านก็จะขึ้นให้นะฮะคือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ นี่คือวงเงินของคนที่ผ่านนะครับ10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ลองทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกเราหน่อยว่าพี่ผมลองสมัครแล้วมันไม่ได้ หรือว่าพี่ผมลองสมัครแล้วมันได้ว่ะนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะสิ่งอื่นใดนะก่อนที่สมัครทุกคนอย่าลืมนะไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าไปในหน้าสมัครได้นะครับ ทุกคน ก็ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับมีฟอง Channel เขาจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคุณจะได้รับอินเทอร์เน็ตฟรีๆก่อนใครนะครับผมโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ